หมอพรทิพย์ชี้ แอมใช้สารต้านไซยาไนด์ต้องมีคนแนะนำ ชี้เป็นไปได้ยากที่คนทั่วไปจะใช้สารพิษเหล่านี้ ตำรวจได้เชิญแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม เข้ามาให้คำปรึกษาในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการชันสูตรศพ โดยหมอพรทิพย์ระบุยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะช่วยเหลือคดีนี้ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะยังไม่เห็นผลการชันสูตรแต่ละศพของแพทย์นิติเวชแต่มองว่าการดูภาพถ่ายศพเพียงอย่างเดียวไม่สามารถตอบคำถามหรือชี้ชัดได้ว่าเสียชีวิตจากไซยาไนด์หรือไม่ต้องมีการผ่าพิสูจน์เพื่อดูสีของเลือดเท่านั้นเพราะศพผู้เสียชีวิตจากไซยาไนด์เลือดจะมีสีเข้มกว่าปกติหรือมีสีสดกว่าปกติตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์วินิจฉัยสาเหตุการเสียชีวิตจากไซยาไนด์ที่ดูจากภาพถ่ายมาก่อนแต่ยอมรับว่าเคยผ่าพิสูจน์ผู้เสียชีวิตจากสารไซยาไนด์ส่วนประเด็นเรื่องโซเดียมไทโอซัลเฟตหรือสารต้านไซยาไนด์เชื่อว่าผู้ใช้งานจะต้องมีคนแนะนำการใช้ซึ่งในอดีตเป็นไปได้ยากที่คนทั่วไปจะใช้สารพิษเหล่านี้เนื่องจากมีการคุมเข้มทั้งการนำเข้าและการใช้งานแต่หลังจากที่มีการซื้อขายผ่านออนไลน์ก็ยอมรับว่าควบคุมได้ยากด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าขณะนี้พยานหลักฐานในคดีไม่มีอะไรน่ากังวลใจแล้วเพราะตำรวจสามารถรวบรวมได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเพียงรวบรวมเส้นทางการเงินข้อมูลรายละเอียดในบัญชีต่างๆและผลตรวจจากทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนจะเอาข้อมูลทั้งหมดมาผนวกในรายงานเบื้องต้นคาดว่าในวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการสืบสวนส่วนเงินในบัญชีของแอมที่พบว่ามีเงินสูงถึง เจ็ดสิบแปด ล้านบาทบิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้ทราบข้อมูลรายละเอียดของเงินเข้าแล้วอยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ในส่วนของเงินออกไปอยู่ที่ไหนหรือโอนต่อให้กับใครอยู่ระหว่างตรวจสอบซึ่งขอเวลาสองวันถึงจะได้ข้อมูลครบในทุกประเด็นในส่วนของรองออฟอดีตสามีแอมจากการสอบถามเจ้าตัวยอมรับว่ารู้เรื่องเงินตั้งแต่แรกแต่ไม่รู้ที่มาเงินและรู้เรื่องเงินที่แอมเอามาใช้หนี้ให้ตัวเองจำนวนสี่ล้านบาทด้วยส่วนจะมีความเชื่อมโยงว่ามีส่วนร่วมรู้เห็นการตายของใครหรือไม่อยู่ระหว่างการสืบสวน